ดวงชะตาในช่วงสองเดือนสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนปีพุทธศักราชเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ละท่านแต่ละลัคนาราศีจะมีวิถีชีวิตในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้อย่างไร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมค่ะ ดวงชะตาของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่หลังจากที่ผ่านวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนั้น ดาวใหญ่สามดวงประกอบไปด้วยดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสได้ทำมุมเล็งกัน เป็นช่วงที่ดวงชะตาเข้าเกณฑ์ดวงอสีติธาตุด้วย ทำให้ดวงชะตาของท่านมีทิศทางขยับไปในทางที่ดีค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้จะทยอยเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดวงดาวก็ไม่ได้มีแค่เพียงสามดวงที่ได้กล่าวถึง ยังมีดาวดวงอื่นที่ส่งอิทธิพลต่อท่านด้วย ซึ่งดาวที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ ก็คือดาวพระอังคารค่ะ ถือว่าเป็นดาวหลักที่เราจะใช้ในการพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เลยก็ว่าได้ ดาวพระอังคารจะมีการโคจรผิดปกติ โคจรวิปริต ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลต่อดวงชะตาของท่านยาวไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะคะ และมันก็ไม่ได้มีแค่ผลด้านดีที่จะเกิดขึ้น ในระหว่างทางก็อาจจะมีผลกระทบที่จะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวในด้านลบต่อคุณได้บ้าง และไม่ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะดีหรือร้าย มันขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือ แล้วก็การปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดของแต่ละบุคคลค่ะ หนทางในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดวงชะตาในช่วงสองเดือนสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ ดาวพระอาทิตย์ และดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งถือว่าดาวพระอังคารนั้นอาจจะสร้างความปั่นป่วนให้กับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ได้มากเลยนะคะ เพราะว่าดาวพระอังคารนั้นได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งหมายถึงความเสื่อม เรามาเช็คกันไปแต่ละดวงดาวเลยนะคะว่าดาวแต่ละดวงนั้นจะส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีตุลในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้อย่างไร สมัยขอเริ่มต้นที่ดาวดวงแรกนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีตุล ในขณะนี้ดาวพระพุธโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาแล้วก็จะต่อเข้าสถิตอยู่ที่ราศีธนูอยู่ในเรือนสหัชชะต่อด้วยราศีมังกรค่ะอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาเท่ากับว่าดาวพระพุธดวงนี้นะคะโคจรสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งนั้นดังนั้นอิทธิพลดีๆจากดาวพระพุธก็จะส่งตรงมายังชาวลัคนาราศีตุลได้มากกว่าอิทธิพลด้านลบนะคะ ดาวพระพุธอย่างที่สมัยบอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศชาวลัคนาราศีตุลคะสิ่งที่สมัยอยากจะให้คุณระมัดระวังก็จะเป็นเรื่องของชื่อเสียงค่ะเรื่องของความลับอะไรบางอย่างที่คุณต้องการจะปกปิดแล้วมีคนมาล่วงรู้หรือมีเกณฑ์ที่ข้อมูลความลับของคุณรั่วไหลจนไปกระทบต่อด้านชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของคุณคุณต้องพยายามดูแลข้อมูลหรือความลับของคุณให้ดีนะคะบางทีมันอาจจะเป็นไฟล์ข้อมูลไฟล์งานเป็นรูปถ่ายเป็นคลิปวิดีโอต่างๆที่คุณไม่ได้อยากจะให้มันหลุดรั่วออกไปแต่กลับกลายเป็นว่ามีคนอื่นมาพบมีคนอื่นมาเห็นตรงนี้ก็ต้องพยายามดูแลข้อมูลของตัวเองให้ดีค่ะ แต่ในด้านบวกด้านดีที่คุณจะได้รับจากอิทธิพลของดาวพระพุธนั้นมีอยู่มากอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระพุธโคจรสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระดาวพระพุธเป็นดาวของปากดาวแห่งการพูดดาวแห่งการเจรจา ในจังหวะนี้นะคะถ้าจะกล่าวว่าวาจาพารวยหรือปากพารวยก็ไม่ผิดแปลกอะไรชาวลัคนาราศีตุลต้องพยายามพูดในสิ่งที่เป็นบวกพูดในสิ่งที่ดีอย่าพยายามไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในแง่ลบค่ะและในช่วงนี้นะคะต้องพยายามใช้วาทศิลป์ต้องเลือกใช้คำพูดที่อ่อนน้อมถ่อมตนและพูดเพื่อสร้างประโยชน์และโอกาสให้กับตัวเองค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการพูดการสร้างโอกาสให้กับตัวเองจะเป็นการพูดเพื่อไปบั่นทอนหรือทำให้คนอื่นเกิดความเสียหายแบบนั้นไม่ควรนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลต้องพึงระลึกอยู่เสมอการพูดของคุณต้องไม่กระทบต่อคนอื่นค่ะ และในจังหวะสองเดือนสุดท้ายนี้ดาวพระพุธได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะต่อด้วยสถิตอยู่ที่ราศีมังกรอยู่ในเรือนพันธุมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้ connection ใหม่ๆจะได้ญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนรวมไปถึงคนรู้จักที่จะคอยส่งเสริมผลักดันดวงชะตาของคุณหากคุณต้องการความช่วยเหลือจากใครระยะนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะมีคนในครอบครัวอาจจะมีญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนฝูงที่รู้จักกันเนี่ยแหละค่ะที่คอยชี้แนะแนวทางให้กับตัวคุณชาวลัคนาราศีตุลคะเรื่องราวของครอบครัวและความสัมพันธ์อาจจะมีเกณฑ์บางประการนะคะที่ทำให้คุณเกิดความเครียดเกิดความกังวลในช่วงปลายปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในครอบครัวตรงนี้ก็พยายามจัดแจงให้ละเอียดรอบคอบนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวบางคนมีการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ทางค่ะแล้วอาจจะตกลงเจรจาต่อรองผิดพลาดทำให้เกิดผลเสียต่อตัวคุณหรือบางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวในช่วงปลายปีก็ต้องพยายามใจเย็นๆนะคะเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้เมื่อคุณรู้ล่วงหน้าแบบนี้ก็พยายามรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของการแสดงออกและการพูดของตัวคุณค่ะ ดาวดวงถัดมาที่เราจะพิจารณากันคือดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีตุลดาวพระอังคารในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาแต่ดาวพระอังคารก็อยู่ในลักษณะที่โคจรวิปริตโคจรผิดปกติแล้วก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจซึ่งนิจหมายถึงความเสื่อมค่ะนิจหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังหมายถึงไม่มั่นคงไม่ต่อเนื่องค่ะ เมื่อดาวพระอังคารนะคะโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะและได้ตำแหน่งเป็นนิจนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีความแปรปรวนทางด้านการงานและการเงินค่ะแต่การแปรปรวนตรงนี้มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณในภาพรวมหรือภาพใหญ่นะคะมันอาจจะสร้างความหงุดหงิดใจหรือรำคาญให้กับคุณเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวกระดุมพระดาวปัตตนิโคจรไปสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนกัมมะถือว่าจะมีเกณฑ์เกื้อกูลงานเกื้อกูลผลประโยชน์ทางด้านการเงินค่ะแต่ถ้าเราจะพิจารณาตำแหน่งที่ดาวพระอังคารได้คือตำแหน่งนิจมันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องของการงานใช้เงินไปกับการแก้ไขปัญหาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้เงินจากงานที่ทำนะคะเงินจากงานที่ทำมันย่อมส่งผลดีอยู่แล้วค่ะการค้าการขายหรือธุรกิจจะมีความคึกคักดีแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของการซ่อมแซมการต่อยอดงานการลงทุนในธุรกิจเพิ่มรวมไปถึงใช้เงินกับการแก้ไขปัญหาบางอย่างที่คุณไม่ได้อยากจะจ่ายไม่ได้อยากจะเสียทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนบ้างในบางครั้ง และในช่วงที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือไม่เช่นนั้นคู่รักคนรักของคุณอาจจะเข้ามามีบทบาทในงานที่คุณทำหรือเข้ามามีความคิดความเห็นเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งเขาจะมีความเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะแม้ว่าดาวพระอังคารจะโคจรเป็นนิจอยู่ในเรือนกัมมะก็ตามสมัยก็มองว่าทิศทางของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนยังเป็นไปด้วยดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักคู่รักมาอยู่แล้วนะคะ ในจังหวะนี้จะมีการปรึกษาหารือร่วมกันในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปี มีการวางแผนทางการงาน บางคนปรับเปลี่ยนในเรื่องของงาน บางคนนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแผนงานค่ะ จากเดิมนะคะ ส่วนไหนที่ไม่สำคัญอาจจะมีการยุบรวมแผนก หรือคุณอาจจะมองเห็นว่าการลงทุนเนี่ยมันควรจะเพิ่ม ควรจะต่อยอด มีการปรึกษาหารือกับคนรักค่ะแต่ถ้าเป็นธุรกิจใหม่เลยที่คุณจะต้องร่วมหุ้นร่วมลงทุนสมัยก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นชะลอ หรือรอบคอบคิดพิจารณาให้มาก ไม่ได้ห้ามนะคะ ที่คุณไม่ควรลงทุนเลยแบบนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญและมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนก็สามารถทำได้ แต่ถ้าการลงทุนนั้นมาจากการชักชวนแนะนำการชักจูง เอาผลประโยชน์ เอาผลลัพธ์ เอาผลกำไรมาล่ออันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรเข้าเรือนกัมมะ คุณอาจจะใช้อารมณ์เกี่ยวกับการทำงานมากหน่อยนะคะ ตรงนี้ชะลอได้ให้ชะลอควบคุมตัวเองให้ดี เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งอารมณ์ เมื่อโคจรเป็นนิจมาอยู่ในเรือนกัมมะ คุณอาจจะใช้อารมณ์ในการทำงาน ใช้อารมณ์ในการตัดสิน ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าคุณจะต้องพิจารณาเลือกใครเข้ามาทำงาน อาจจะใช้อารมณ์เป็นหลักค่ะรู้สึกชื่นชอบคนนี้ แค่ถูกโฉลกกับคนนี้ก็เลือกเข้ามาเลยแบบนี้เห็นจะไม่ได้ ต้องพิจารณาให้ลึกลงไปว่าคุณสมบัติเขาเพียงพอหรือไม่ ลักษณะนี้เป็นต้นนะคะ ดาวดวงต่อมาที่เราจะพิจารณากันคือดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณค่ะ ในขณะนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาแล้วก็ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังในช่วงนี้ด้วย ชาวลัคนาราศีตุลคะ เรื่องราวใดก็ตามที่มันเคยจบไปแล้ว มันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นปัญหาใหม่ต่อตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นชะล่าใจไม่ได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ทำอยู่บนศีลบนจริยธรรมไม่เช่นนั้นอุปสรรคปัญหาเก่าๆ จะย้อนกลับมาเล่นงานตัวคุณ ดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะเมื่อโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ ให้ระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง โดยมากแล้วนะคะ สมัยก็อยากจะให้ระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณ โดยเฉพาะความสัมพันธ์คุณและคนรอบตัว เพื่อนร่วมงาน ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูง มีเกณฑ์ต้องจากไกลจากลากัน มีเกณฑ์ทะเลาะผิดใจกัน มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้ร่วมงานกับคนเดิม การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบุคคลมันค่อนข้างชัดเจนแต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือ ดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ เป็นดาวที่ให้ผลในแง่มุมที่เสีย ในแง่มุมที่ร้าย เมื่อโคจรวิปริตก็คือเป็นการโคจรที่ให้ผลในเชิงร้ายเชิงลบ ร้ายเจอร้ายกลายเป็นดีค่ะ ตรงนี้สมัยมองว่าอริศัตรูคู่แข่งจะกลายมาเป็นมิตร อุปสรรคปัญหาที่คุณเคยประสบพบเจอจะมีทางแก้ไขจะหาทางออกได้ เพราะฉะนั้นในมุมที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตก็ยังมีมุมดีๆเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการกระทำหรือการตัดสินใจใดก็ตาม ขอให้คุณรอบคอบระมัดระวังไว้ อย่าประมาทอย่าชะล่าใจ และอย่าทำอะไรที่เร็วจนเกินไปค่ะ ดาวอีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะ ในขณะนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้หลักทรัพย์ชิ้นใหม่มาครอบครอง และอาจจะเป็นหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ เมื่อดาวพระเสาร์โคจรไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดมักจะให้คุณในเชิงของความใหญ่โตค่ะ แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ได้มาแบบก้อนใหญ่ก้อนเดียว อาจจะได้มาเรื่อยๆ ทยอยได้มาแบบต่อเนื่องลักษณะนี้ก็ได้ ชาวลัคนาราศีตุลก็ลองพิจารณาดวงชะตาของตัวเองดูนะคะ ว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณบ้าง ในช่วงที่ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในเรือนปุตตะ มีโอกาสที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เริ่มต้นงานใหม่ หรือมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะได้ลงทุนต่อยอด หรืออาจจะได้สิ่งใหม่เข้ามาครอบครอง หลักทรัพย์ชิ้นใหม่ ข้าวของเครื่องใช้ใหม่ๆเข้ามาในบ้านลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพระเสาร์โคจรวิปริตโคจรผิดปกติ ให้ระมัดระวังเรื่องราวเดือดร้อนใจที่จะเกิดขึ้นโดยมากก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวาร ลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแล รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเครือญาติ ญาติสนิทมิตรสหาย เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนนะคะ การคุยการเจรจาต้องเป็นไปอย่างมีเหตุและผล ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรใช้อารมณ์ค่ะ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อารมณ์อ่อนไหวมาก ถ้าความรู้สึกมันมากล้นจนเกินไป มันอาจจะทำให้คุณระเบิดตัวเองออกมา คือพูดในสิ่งที่มันไม่ควรจะพูด เหมือนเป็นจังหวะที่ฟิวขาดค่ะ ต้องรู้จักควบคุมตัวเองให้ดีนะคะ และดาวดวงสุดท้ายที่เราจะพิจารณากันคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอาทิตย์ในขณะนี้โคจรสถิตทับลัคนาราศีเกิด และต่อไปนะคะก็จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกอยู่ในเรือนกดุมภะ ต่อไปก็จะโคจรเข้าสู่ราศีธนูอยู่ในเรือนสหัชชะ จะเห็นได้ว่าดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดระยะเวลาสองเดือนนี้เลยนะคะ นั่นก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโต สมัยมองไปถึงเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางหลายๆคนได้บ้านได้รถได้ที่ดิน หลายๆคนได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ชาวตุลหลายๆคนได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุน บางคนได้รับข่าวดีเรื่องเงิน บางคนได้รับข่าวดีเรื่องหลักทรัพย์ที่ทาง บางคนได้รับข่าวดีเรื่องการงานย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตา ตามจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์ดาวลาภะเริ่มตั้งแต่การทับลัคนาราศีเกิดของคุณในจังหวะนี้ ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินการทอง การหมุนเงินจะเป็นไปอย่างคล่องตัวค่ะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะมันก็ค่อนข้างชัดเจน ว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโต หรือบางคนทำการค้าทำธุรกิจก็จะเริ่มคึกคักขึ้นในช่วงปลายปี ต่อเนื่องด้วยดาวพระอาทิตย์เข้าสู่เรือนพันธุหลักทรัพย์ก็จะได้มาค่ะ เงินเยอะขึ้นคุณจะได้ซื้อของที่คุณอยากได้ แน่นอนค่ะคนเราทุกคนมีกิเลสมีความอยากได้อยากมี บางคนอยากได้รถ บางคนอยากได้จักรยานยนต์ บางคนอยากได้เฟอร์นิเจอร์ บางคนอยากได้บ้าน มันมีโอกาสที่จะได้ซื้อหรือได้มาครอบครองในช่วงปลายปีนี้นะคะ ทิศทางดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ การดูดวงก็ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นการแนะแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยอยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ